สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับจากคลิปนะฮะจาก DwThai.com Training นะครับนะที่คลิปที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี้เป็นส่วนหนึ่งในโครงการของ Clip on Demand นะครับนะที่เป็นลักษณะเป็นคลิปที่จะตรงตามความรู้ของผู้ที่ติดต่อเข้ามาให้จัดทำคลิปนะครับนะฮะซึ่งนะฮะเนื้อหาที่จะพูดถึงในคลิปนี้ก็จะเป็นส่วนของ Dreamweaver Database ก็คือการใช้โปรแกรม Dreamweaver เนี่ยร่วมกับฐานข้อมูลนะครับนะ คลิปนี้ก็ได้รับการติดต่อจากน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะครับนะให้ทำในเรื่องของ การสร้างสุ่มแสดงข้อสอบ นะฮะก็คือเป็นข้อสอบที่สามารถ Random ได้ไม่ให้ซ้ำกันโดยดึงมาจากฐานข้อมูลนะครับผมนะส่วนความเดิมตอนที่แล้วเนี่ยก่อนที่ใครจะมาดูคลิปนี้นะครับนะต้องเข้าไปดูคลิปตอนนี้ก่อนนะฮะก็คือ Dreamweaver Database Clip on Demand เหมือนกันก็คือคลิปในตอนที่ชื่อว่าการทำแบบทดสอบนะครับแล้วก็วิธีการรับค่าคำตอบในแบบเรดิโอนะครับนะต้องไปดูคลิปนี้มาก่อนเพราะว่าคลิปนี้จะอ้างอิงกับคลิปที่บอกไปก็คือคลิปความเดิมตอนที่แล้วนะครับผมนะก็เข้า YouTube แล้วลอง search นะ search ด้วย ชื่อตอนคลิปก็ได้นะครับหรือ search คำว่า Clip on Demand ก็ได้นะครับนะอย่างที่บอกนะฮะว่าคลิปจาก DwThai.com เนี่ยจะเป็นคลิปลักษณะชุดการเรียนรู้ฉะนั้นไม่ควรจะดูเฉพาะคลิปใดคลิปหนึ่งนะเพราะว่าถ้าเกิดทำเป็นคลิปทีเดียวเลยให้สมบูรณ์แบบเนี่ยคลิปมันยาวเป็นชั่วโมงเลยนะแล้วบางทีเนี่ยเราจะตัดเจาะเรียนรู้เฉพาะประเด็นที่เราสนใจมันจะยากนิดนึงนะครับนะถ้าเราทำเป็นคลิปสั้นๆเนี่ยพอเรามาค้นในYouTube แล้วก็อ๋อแค่นี้โอเคนะฮะมันก็ตรงตามความรู้ของเรามากกว่าฉะนั้นก็เลยจัดทำเป็นคลิปนะเป็นชุดนะฮะขึ้นมานะฮะก็คือดูทีละคลิปดูทีละคลิปสะสมความรู้กันนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าโอเคการสร้างนะสุ่มแสดงข้อสอบนะ ที่ฐานข้อมูลมันอยู่ใน Database เนี่ย ทำอย่างไรนะครับผมนะก่อนอื่นเนี่ยคุณก็ต้องมีฐานข้อมูลก่อนนะซึ่งฐานข้อมูลเนี่ยผมก็ใช้ฐานข้อมูลเดียวกับในคลิปตอนนี้นะครับนะเปิดให้ดูสักนิดนึงนะฐานข้อมูลนะหรือตารางข้อมูลนั้นเนี่ยมันชื่อว่า TB Choice ตัวนี้ นะฮะซึ่งอะไรเอ่ยโครงสร้างมันเป็นแบบนี้ นะฮะแล้วก็มีการกรอกข้อมูลลงไปโอ้ยมันเยอะเลยแบบนี้ปื๊ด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 เนี่ยเยอะเลยของเขามีประมาณ 30-40 ข้อหรือยังไงเนี่ยนะฮะเขานะฮะก็คือ ก็ต้องมีฐานข้อมูลชื่อว่า TB Choice แล้วมีโครงสร้างดังนี้ก่อนแล้วก็มีอะไรเอ่ย มีในส่วนของ ตัวอย่างข้อมูลที่เป็นข้อสอบก่อนนะครับผมนะลองกลับไปดูคลิปตามที่ผมว่านะมันจะมีอธิบายในเรื่องโครงสร้างตรงนี้อยู่นะฮะทีนี้เอามาดูโจทย์ของน้องผู้หญิงที่เขาส่งเข้ามานิดหนึ่งนะครับนะโจทย์ของน้องผู้หญิงเขาเขียนมาแบบนี้ก็คือเป็นข้อสอบแบบนี้อันนี้เราทำไปแล้วแสดงผลแบบนี้ได้แล้ว แต่สิ่งที่เขาต้องการเพิ่มเติมคือให้แสดงข้อสอบจำนวนครั้งละ10ข้อสอบก็คือ1ข้อสอบเนี่ยจะโชว์10ข้อนะครั้งละ10ข้อนะฮะแล้วก็ในการแสดงข้อสอบแต่ละครั้งเนี่ยให้มีการสุ่มนะสุ่มข้อสอบให้ไม่ซ้ำกันก็คือเป็นการสุ่มนั่นเองนะเป็นการสุ่มนะฮะเป็นการสุ่มนะครับนะเป็นการสุ่มแสดงข้อสอบนะก็คือ แต่ละครั้งเนี่ยข้อสอบแต่ละคนเนี่ยก็จะได้ไม่เหมือนกันอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะ ทีนี้เรามาดูกันว่าทำยังไงนะครับนะผมก็กลับไปที่ Dreamweaver นะอย่างที่บอกนะผมจะใช้ ซอสความรู้เนี่ยจากคลิปตอนที่บอกไปก็คือคลิปตอนนี้นะครับนะฉะนั้นไอคลิปตอนนี้มันมีอะไรแล้วบ้างนะมาดูกันนะก็มีอย่างนี้แล้ว มันมีแบบนี้แล้วก็คือมีเรดิโอแบบนี้แล้วด้วยนะมีเรดิโอแบบนี้แล้วด้วย นะมีเรดิโอแบบนี้มีปุ่ม submit แล้วด้วยนะมีปุ่ม submit แล้วด้วยยกนะฮะตรงนี้นะก็คือปุ่มคำตอบนะตอนนี้มันแสดง5หรือเท่าไหร่ก็ตามไม่รู้อะนะฮะนะแต่ทีนี้ตามโจทย์เขาข้อแรกเลยนะมาดูข้อแรกก่อนที่เราจะทำก็คือจะทำยังไงให้มันแสดง10นะ10ข้อนะทำไงมันแสดง10ข้อนะครับเรามีอย่างนี้อยู่แล้วนะเรามีแบบนี้อยู่แล้วนะทำยังไงมันแสดง10ข้อนะมาดูกันนะครับ นะฮะ ก็ไปที่ในส่วนของอะไรเอ่ยในส่วนของ binding แล้วกันนะ ของใครไม่มีนะครับไปที่ Windows เลือก binding นะฮะก็จะได้หน้าต่างนี้มาที่เราทำไว้แล้วนะเป็น record set เนี่ยนะฮะทำไว้แล้วเป็น record set เห็นไหมฮะ มันจะมี record set อยู่1ตัวนะแล้วก็จะมีอยู่ในส่วนของ repeat region นะดูตรงอะไรเอ่ย binding กับ server behavior นะ server behavior ก็เปิดที่เดิมนะ Windows เลือก server behavior นะดูตรง server behavior นะฮะมันจะมีอะไรเอ่ย record set กับ repeat region นะฮะ ทีนี้ให้เราดับเบิลคลิกที่ repeat region ครับ แค่นี้เองนะฮะ นะโจทย์ข้อแรกก็คือทำอะไรเอ่ยแสดง10ข้อก็ใส่เลยเลข10นะเพราะ repeat region หมายถึงว่าจะแสดงครั้งละอะไรเอ่ย กี่ข้อไม่ใช่กี่ข้อมูลนะถ้าเกิดใส่เลข5ก็คือแสดง5ข้อ นะถ้าเกิดใส่เลข10ไปก็คือแสดง10ข้อนะซึ่งในที่นี้มันคือข้อสอบนั่นเองนะฮะถ้าเกิด all record ก็คือทั้งหมดนะในที่นี้เลือกโชว์เลือก option แรกใส่เลข10ลงไป นะครับนะกดโอเค เรียบร้อยแล้วเซฟทีนี้ไปดูผลลัพธ์กันว่ามันใช่10ข้อจริงไหม10ข้อจริงไหมนะตอนนี้มันยังไม่สุ่มนะไหม10ข้อจริงอยู่นะยังไม่สุ่มนะมันยังไม่สุ่มปื๊ดปื๊ดเนี่ย10ข้อจริง นะ10 ข้อจริงนะฮะเพราะว่าในฐานข้อมูลเนี่ยมีมากกว่า 10 ข้อเห็นไหมฮะแต่ตอนที่แสดงผลแสดงแค่ 10 ข้อเห็นไหมฮะ นะตรงตามโจทย์ 1 ข้อแล้วนะครับนะ ทีนี้เขาบอกว่าให้ทำการอะไรเอ่ยสุ่มนะสุ่มข้อสอบไม่ให้ซ้ำกันนะเดี๋ยวเรามาดูว่าไออีกข้อหนึ่งเนี่ยทำการสุ่มทำอย่างไรนะของเขาต้องการแบบสุ่มนะฮะสุ่มข้อสอบหมายถึงว่าให้สุ่มเฉพาะข้อสอบไม่ได้สุ่ม choice นะฮะสุ่มเฉพาะข้อสอบไม่ได้สุ่ม choice นะฮะทำอย่างไงนะมาดูกันผมกลับไปที่ Dreamweaver นะ ตอนนี้นะครับนะอยู่ที่ Server Behavior แล้วกันนะดับเบิลคลิกที่ Record Set ครับเมื่อกี้เลือกไปที่ Repeat Region นะแต่ตอนนี้เรากลับมาที่ Record Set ดับเบิลคลิกที่ Record Set ครับ อันนี้คือ Record Set ที่ใช้ในการทำอะไรเอ่ยข้อสอบเนี่ยที่เราทำไปแล้วตั้งแต่คลิปที่แล้ว นะฮะจากนั้นนะครับนะ ตอนนี้มันอยู่ที่โหมด Simple นะฮะทางขวามือตรงปุ่มนะครับกดที่อะไรเอ่ยปุ่ม Advanced ครับปึ๊บนะ พอ Advanced เสร็จแล้วนะครับนะดูตรงนี้นะครับพิมพ์โค้ดนิดนึงนะฮะตรง SQL ตรงนี้นะฮะ Order by ตรงนี้นะตัด ID ทิ้งไว้แล้วกันพิมพ์คำว่า rand วงเล็บเปิดปิดนะมันคือฟังก์ชัน random random ก็คือการสุ่มนะ order by rand ก็คือทำให้มันสุ่มนั่นเองนะฮะ rand วงเล็บเปิดปิดนะครับนะเขียนแบบนี้นะครับลองดูนะฮะ จากนั้นได้แล้วกดโอเคครับปึ๊บเรียบร้อยเซฟครับ พอเซฟเสร็จแล้วทำยังไงต่อครับ test ครับ test อ่ะ refresh อีกครั้งนะครับเห็นไหม random เกิดขึ้นแล้วสังเกตนะฮะตรงหัวข้อตรงนี้นะเดี๋ยวเราค่อยค่อยเขียนใหม่ว่าโอเคให้มันเรียง1 2 3นะฮะมันเป็นอย่างนี้แล้ว นะแสดงว่ามัน random แล้วนะข้อสอบมีการ random แล้ว ก็คือเป็นการสุ่มแล้วสุ่ม10ข้อไหมก็ลองนับดูนะฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ข้อนะครับนะเห็นมันมีการสุ่มแล้ว ทีนี้ปัญหาต่อมาคือครั้งที่แล้วเนี่ยที่เราสร้างไปเนี่ยนะฮะเราดึงอะไรเอ่ยหมายเลขข้อเนี่ยมาจาก ID มันก็เลยเป็น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เรียงสวยงามเลยนะแต่เมื่อมัน random แล้วเนี่ยมันไป random ข้อสอบอะไรเอ่ย ที่มันอยู่ในฐานข้อมูลเนี่ยซึ่ง ID มันไม่เรียงหรอกนะฉะนั้นมันเลยได้แบบนี้เป็น13มั่งเป็น29มั่งเป็น18มั่งนะฮะทีนี้ถ้าเกิดเราเลย เลขข้อสอบเนี่ยมันเป็นแบบอย่างเงี้ยคนมาทำข้อสอบก็งงอะไร79อะไร10ทำไมไม่เรียงนะฮะเดี๋ยวเราก็ต้องมาเขียนอะไรเอ่ยเขียนให้อะไรเอ่ย หมายเลขข้อเนี่ยมันเรียง1 2 3 4 5 6 7 8 9ถึง10ไป นะครับโอเคนะฮะ โอเคนะฮะฉะนั้นตอนนี้ไอ้หมายเลขข้อตรงนี้ที่เราแปะไว้ตรงนี้ใช้ record ID ที่เป็น ID ตรงนี้ไม่ได้แล้วนะฮะทีนี้ต้องเขียนโปรแกรมนิดนึงนะครับนะผมไปที่ในโหมดของโค้ดนะครับปึ๊บนะโหมดของโค้ดนะครับนะ scroll หาตรงที่มันเขียน do ครับตรงนี้นะฮะดู ตรงนี้ดูนะฮะ ตรงปีกกาตรงนี้นะฮะตัดลงมาครับ ตรงหน้า do ก็ตัดลงมาครับ ประกาศตัวแปร1ตัวแปรครับ นะ ch num แล้วกันนะก็คือ choice num ผมเริ่มต้นที่ choice num เท่ากับอะไรเอ่ยเท่ากับ1แล้วกันนะก็คือหมายเลขข้อ นะเท่ากับ1ทีนี้ตรง echo ตรงนี้เห็นไหมที่เป็น id ตรงนี้นะลบทิ้งตรงนี้นะฮะที่มีวงเล็บตรงนี้วงเล็บปิดตรงนี้เพราะว่าอะไรเอ่ยตรงนี้เห็นไหมหมายเลขข้อมันมีวงเล็บเปิดวงเล็บปิดนะตรงนี้นะฮะ echo ตรงนี้นะฮะลบทิ้งครับ พิมพ์ตัวแปรที่เราสร้างขึ้นเมื่อสักครู่ก็คือ ch num ตัวเล็กตัวใหญ่ดูด้วยนะครับเรียบร้อยแล้ว ทีนี้พอ ch num เสร็จผมเซฟแล้วนะครับผมรันให้คุณดูมันเป็นหมายเลขข้อ1หมดเลยนะทีนี้เราก็ต้องทำให้ ch num เนี่ยมันวิ่ง ch num มันวิ่งทำยังไงเอ่ยนะฮะ นะดูตรงนี้นะครับปีกกาปิดตรงนี้นะครับ enter ลงมาครับของ y นะฮะ ผมพิมพ์ตัวแปรตัวแปรหนึ่งครับ ch num บวกบวกครับ นะ ch num บวกบวกตรงนี้นะครับ ก่อนอะไรเอ่ยก่อนปีกกาปิดตรงนี้นะฮะ นะ เซฟนะครับนะเซฟจากนั้นก็ลองรันดูเห็นไหมมันได้แล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะหมายเลขข้อเรียงแล้วเรียบร้อยนะลองทำสิลองทำข้อสอบสินะ เดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปนะครับที่ว่าด้วยเรื่องของการตรวจข้อสอบ นะมันก็ยัง รับค่าข้อมูลได้เหมือนเดิมข้อตรงนี้ปล่อยมันก่อนนะฮะ เห็นไหม10ข้อเหมือนกันเห็นไหมฮะ random ได้แล้วด้วยลอง random เห็นไหม หมายเลขข้อยัง1 2 3 4 5ถึง10อยู่นะแต่อะไรเอ่ยโจทย์ หรือข้อสอบเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วเรียบร้อยแล้ว random เรียบร้อยแล้ว นะครับดูโค้ดไม่ทันดูนะครับเราเพิ่มอะไรไปบ้างนะเดี๋ยวไฮไลท์ดูนิดนึงนะ1 ch num เท่ากับ1ตัวเล็กตัวใหญ่ดูด้วย นะ2เปลี่ยน echo ตรงนี้เป็น ch num 3บรรทัดนี้ครับก่อนปิด ปีกกาตรงนี้นะครับนะเขียน ch num บวกบวก ตรงไหนเว้นวรรคก็เว้นตรงไหนผมไม่ได้เว้นอย่าเว้นเช่นแบบนี้อย่าเว้นนะฮะอย่างนี้ติดกันไปเลย นะ ก็นะดูไม่ทันก็กด pause ที่ YouTube นะครับ ก็ตรงตามโจทย์ของน้องผู้หญิงที่แจ้งเข้ามาเห็นไหม2อย่างแล้วนะครับผมนะอันนี้ก็คือในส่วนของคลิปนี้นะครับก็คือ การสร้างสุ่มแสดงข้อสอบนะครับผมนะฮะก็ตรงตามโจทย์ที่น้องผู้หญิงที่ติดต่อเข้ามานะครับนะสำหรับท่านใดเนี่ยที่ต้องการติดต่อในเรื่องของการจัดทำคลิปแบบนี้ก็คือตรงตามความรู้ของท่านเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่นี่ครับ URL นี้นะครับนะ dwthai.com/clipondemand.html นะตามนี้เลยนะครับนะก็เข้าไปดูรายละเอียดนะมีค่าใช้จ่ายบ้างนะครับผมนะ ทีนี้ถ้าเกิดใครต้องการนะฮะติดตาม Fanpage ของผมนะก็คือถ้าเกิดมีคลิปออกใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะก็เข้าไปติดตามได้ที่อะไรเอ่ย facebook.com/www.dwthai นะฮะเข้าไปก็จะเจอหน้าตาแบบนี้ก็กดไลค์ติดตามกันไว้นะครับผมนะสำหรับคลิปนี้นะครับนะหวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะกับทุกท่านนะครับโดยเฉพาะน้องผู้หญิงที่ติดต่อเข้ามานะครับนะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ